สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับมันเป็นเสาร์วันที่ 30 มีนาคม 2567 พี่น้องพบปะกันตลาดนัดโคกระบือ หนองแคชมพูบุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ฝากประชาสัมพันธ์นะครับ ตอนนี้มียำอะไรสดนะครับไลฟ์สดใน Facebook นะครับ Facebook Fanpage เดินดูงัวงามพี่น้อง Facebook Fanpage เดินดูงัวงามนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับมาชมบรรยากาศสดๆกันทางไลฟ์สดใน Facebook นะครับ Facebook Fanpage ดูดูงามนะเอา เวียดนามให้ 17,000 เลยนะสูงประมาณ127บวก130นะ ร้านมันอ้วนมันจอย มันตัวใหญ่อยู่แต่ว่ามันจอย 15,000 16,500ได้แล้วฉีดแล้วนะครับ มันสูงอยู่แต่ว่ามันจอยนะครับมันบ่มีเนื้อ 16,500นะได้กันแล้ว โอ้โอ้ดินมันยันมันตกใจสีตัว 16,500 จะจ่อย เอาแล้วครับเนาะ ครับ คุณพ่อมันถ่ายอยู่เดี๋ยวค่อยไปถ่ายมัน ควายคาราบาวคาราบาว ควายเขาเป็นควายเขา ควายเขา ตา ตาม คาราบาวคาราบาว จะบาทหรือเปล่าคาราบาว คาราบาว แขวดีด้วย
เขามันก็2,000 3,000แล้วเนี่ย
ค่าจะบาทครับบาท
เจ้า2,500ยังได้อยู่
22,500เป็นหนังนะ เอา แขวก็ยังมีอยู่นะแขวยังเต็มปากอยู่เด้อ 22,500คาราบาวคาราบาว
ต้องมีบ่ได้
โอ้โอ้โอ้
ถ้าผมรับดี ลูกพี่ขึ้นเลย
เอานั่นอันนั้นกาบินนี่กันนะเขาดีกันนะ
ครับมาเพิ่นให้ไปแล้วโอ้ยมันเสีย
อันนี้ คุณป่า ดอกมันจะหาง ยันหน้าผาก ท่านเวียดนามต่อราคาอยู่ เป็นเปิดราคา39สัน
เอาถ้าได้ยินประกาศแล้วก็ไปขยับรถเนี่ย1540ยโสธรน่ะ
สูง135นะครับ อ้วนๆนะครับ39ค่า ราคาเปิด เวียดนามให้ 36 คู่นี้ 60,000 สองตัว เวียดนามให้สองตัว 60,000 ว่าซั่น สองตัว 60,000 นั่น เวียดนามให้ ตัวหนึ่งสูง 140 บักนี่บักใหญ่เด้อ ครับ แต่เก่ามันกับ 80,000 นะ คู่นี่นะครับ 80,000 กว่า เวียดนามให้แค่ 60,000 นะครับ ตัวละ 30,000 ให้ตัวละ 30,000 นะครับ บักใหญ่ๆ รุ่น 145 บวก รุ่น
เอาเอลสีฟ้านี่เข้าคอกทางด้านทิศใต้
รุ่นใหญ่ๆ
เอาของห่างผู้นะครับ
รุ่นใหญ่ๆ ทางพุ่นเพิ่นก็ซื้อกันแล้ว แล้วทางพุ่นเพิ่นซื้อกันแล้ว
อุบลคือกัน
รุ่นนี้หลายปานใดครับรุ่นนี้
ทางด้านทิศใต้
20 กว่า 20 กว่า
ตัว
ตัวเมียเด้ โอ้ สูงได้ 135 เด้ 135 นี่ เป็นควายเล่าเก่านะ แต่ว่าตัวสูงตัวดี ควายสาวนี่
ตัวนี้ตัวผู้ครับ ตัวนี้ลูกเบิ้ม
อันนั้นลูกเบิ้ม ลูกเบิ้มจักบาทครับ
ตัวนี้ 39,000
39 ครับ ลูกเบิ้ม
ว่ามันโลนเนี่ย
ฟันน้ำนมอยู่ครับ โอ้ ใหญ่ 145 บวกเลย
สงกรานต์ครบ 2 ปี
ครับ เมษานี่สงกรานต์ครบ 2 ปีนะครับ ลูกเบิ้มนะ แขนหางนะ หูยาวอยู่เด้นะครับ หน้าตาดี ยังฟันน้ำนมอยู่นะครับ แข้วฟันโลนอยู่นะครับ แต่ว่าเล็บงามอยู่ เล็บที่งาม เล็บงามอยู่นะครับ เล็บงามนะครับ ว่าอันนี้หัวได้แข้วคู่
ครับ ตัวนี้ได้แข้วคู่หนึ่งแล้ว
แข้วคู่หนึ่งแล้ว พร้อมผสมเนี่ยนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
098
098
227
227
9839
9839 นั่นนะครับ เอา 20 กว่า สาว สาวนะครับ หน้าเพิ่นเป็นเหล่าเก่านะ หน้าเป็นเหล่าเก่านะครับ หน้าเป็น
เอาพี่น้อง
เหล่าเก่าอุษาคเนย์
เออ รอๆ กันจักหน่อยกันครับ เอาใจเย็นๆ ก่อนครับ ครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆ วัวเข้าเขาเข้าไปเรื่อย
ๆ ควายเนื้ออยากอ่อนนะพี่น้อง มื้อนี้โซนควายเนื้อ ราคาควายเนื้ออ่อนนะ
รถเคลื่อนเข้าไปข้างในเลย
ครับ ควายเนื้ออ่อนๆ พี่น้องนี่นะครับ
ปลายทางครับ ตรงนี้ดีครับ
ขอบ
จะไปตัดทางมวยครับ
ควายแม่กับขายควายเนื้อเด้อพี่น้องครับ
เวลาได้ออกกันจังสิได้ออกพร้อมกัน
ขายยากนะ ได้ขายเป็นควายเนื้อหมด อ้วนนี่คืออ้วนดีนะ หมูตุนหมูตุน ค่าจักบาทนะหมูตุน
อยาก50,000
50,000 55,000สาวเหรอมัน
สาวม่านสาวม่าน
ม่านสาวนะ
เออ
ม่านสาวใหญ่ดิ
ม่านสาวม่านสาว
ม่านสาวสมมติ คืออ้วนดี โอ้อ้วนอ้วนตับเลย มันอ้วนหัวอ้วนหัวอาหารเลย
ค่า50,000กว่าบาท ซื้อได้ครับ
สีดีด้วยนะสี
นั่นมีจักบาท
โอ้มันขึ้นหนารอดีนะ ตัวมันขึ้นเหลืองดี มื้อนี้เวียดนามเขาประมาณ30กว่าคนนะครับเวียดนามเขาประมาณ30คนครับ เป็นหน้าของป้าแตกนะ ปูหน่อยปูหน่อยมีแต่ควายเนื้อกัน โอ้นั่นดิน อ่ะเวียดนามซื้อไปไหนกระบะย่างนี้จ้ะ13,000ย่างหนีเลย13,000เวียดนามย่างหนีเลย สูงประมาณ120นะ อันนี้24,500เปิดราคาเปิด อันนั้น22 22,000นะครับราคาเปิด เวียดนามต่อ มื้อนี้บ่ต่อกันบ่ต่อกันโดนนะซื้อไว้แต่ว่าราคาถือ ในห่างนั่นเอาวะ ในห่างนั่นกำลังเอา ในห่างนั่น
กล้วยปอกเอาน้ำลูกคนมาคน
รถติดรถติดเนาะ ไป เดี๋ยวมินสิพาไปเบิ่งควายเลี้ยงกันนะ ควายเนื้ออ่อนคนนี้ครับ ได้ขายอยู่ได้ขายดีอยู่นะครับได้ขายดีอยู่แต่ว่าขายถูกนะครับขายถูก ควายเนื้อควายเนื้อ ควายเนื้อก็ขายถูก ควายเนื้อก็ขายถูกถูก
จับตัวคุ้ยจะของเนี่ยมันถือเครื่องบินเบิ้งใบดีๆครับ คือเป็นเนียนครับเสื้อดี
เอา เมื่อวานมี FC ถามหาควายดอนอยู่มื้อนี้มีอยู่เด้อนั่นน่ะควายดอน ครับ เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงโอ้ทางผลเวียดนามกำลังต่อราคาอยู่ ตั้งซื้อดีขนาด ซื้อถือนะครับซื้อถือตัวก็ซื้อดีอยู่ ครับ ได้ขายหลายอยู่นะครับ แต่ว่าได้ขายถูกนะครับ ได้ขายหลายอยู่ แต่ว่าได้ขายถูกนะครับ บ่รู้ว่าได้กำไรหรือขาดทุนนะครับ แต่ว่าได้ขายก็อยู่ดอกนะครับ ได้ขายอยู่แท้
ครับ เอาพี่น้อง คาราบาวเนาะ งัวแคระครับ มาเบิ่งเด้อ ตระกูลแคระเลยครับ ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกครับ เอาอยู่ด้านหน้ากองอำนวยการเลยครับ มาเบิ่งครับ งัวแคระครับ แคระทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูก สี่ตัวครับ มาเบิ่งครับ มาเบิ่งเด้อ มีแต่ตัวอ้วนงามๆ ครับ